สวัสดีครับทุกคนนะฮะสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับตอนนี้เบียร์ก็เตรียมของขึ้นรถนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนนะฮะดูบรรยากาศวันนี้ทุกคน โอ้ยสิรอดบ่เนาะพี่น้อง ตกก็ตกโลดตอนนี้นะ ตกไปเลย ให้เวลาตกชั่วโมงหนึ่ง ฮอดบ่ายสองเนาะ นะครับ ก็ วันนี้จะลงตลาดแล้วนะครับทุกคนนะฮะ เตรียมของเสร็จเรียบร้อยนะครับ บรรยากาศวันนี้ ดูแลบ่าวเบียร์จะรอดไหม เตรียมไก่ เตรียมของขึ้นรถเสร็จแล้วนะคน พร้อมขายวันนี้โครงหกสิบกิโลนะ มาฮะ เอาขึ้นเรียบร้อยนะครับ แต่ดูบรรยากาศที่มันลมด้วยนะฮะ ลมฝน ดีนะเบียร์หมดลงตอนแรกเบียร์กะว่าจะลงประมาณ บ่ายโมงเลยคน ตอนนี้ก็ดู สภาพฝนก่อนนะครับ แต่วันนี้คงขายปกตินะครับทุกคน ฝนหยุดคงลงปกตินะฮะ ดูแล้วก็แค่ผ่านมาเนาะ ฝนเนาะ บรรยากาศ ต้นมันตะคบกันไงเร็วๆพี่น้อง ต้นนี้โตเร็วมากเลยนะฮะ น่าจะประมาณห้าเดือนนั่นเอง ช่วงเบียร์ไป โอ้ถือสายเน็ตพี่น้อง ที่ว่าเกาะสายเน็ตเบียร์มาเนาะนี่นะ ต้นตะคบนี่ไหม บรรยากาศพวกนั้น ห้ามหัวขึ้นพี่น้องพวกนั้น เหมือนเหมือนตื้อๆเลยบางนั้นนะ สองฝั่งข้างทาง แต่ตอนนี้ก็ตกมาเบาๆแล้วนะครับทุกคน ให้ขายเด้อมื้อนี้เด้อ เยี่ยมไก่แล้วเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวมาดูฝั่งทางนี้ฝั่งทางนี้ก็มืด โอ้ลมพอกแล้ว มืด โอ้ วันนี้ไม่ได้ไปอัปเดตบ้านเลยนะฮะ ตอนแรกว่าว่าจะไปออกไปอัปเดตบ้านก่อนทีนี้ฝนก็ตกก่อนนะครับ ก็เลยจึ้งก่อนพี่น้อง อืม มันเศร้าง่ายมาเนาะเนาะ เราก็ดูไปก่อนนะทุกคนเนาะ อ่าแต่วันนี้ก็ต้องขายเหมือนเดิมนะครับทุกคนอ่า ก็จะดูสภาวะฝนไปด้วยนะครับถ้าตกแรงแล้วก็ ดูก่อนนะครับ อ่ะฝนหยุดก็จะลงไปนะครับทุกคนนะฮะก็ฝาก เป็นกำลังใจให้บ่าวเบียร์ด้วยนะครับว่าเราจะได้ขายไก่ทอดไหมครับวันนี้ นะครับทุกคนเอาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนเดี๋ยวเบียร์จะอัปเดตให้ดูนะครับสวัสดีครับ